ด้วยกันไป
ไปด้วยกันไปเร็ว
โอ้เป็นเออแล้วนะครับ
ไปด้วยกันไปด้วยกันลูก
วันนี้เข้ามาตรงกลางไม่ได้
ไปกับน้องได้ไปลูกไป
เออข้าง
ลูกไม่ขึ้น
ขอบคุณครับ อย่าบอกรักเธอนะฮะ น่าจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ
แม่ต้อย 500ค่ะ
มาครอง
ขอบคุณค่ะ
เพราะพี่รัก
แม่มานัสนัน 500ค่ะขอบคุณค่ะ
น้อ ง คนเดียว
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
หวานเจี๊ยบ
ผ่านแล้ว ทหารขาดรัก ทหารขาดรักทหารอากาศขาดรักไกลสุดสายตาไกล
เมื่อกี้แม่ขอยัง
ไกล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 
แม่ลูกน้องลืมไปแล้ว
ไกลไกล
จะกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ไกลหาไม่เจอ
ไกลสุดสายตา
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยา
เขียนแม่ดอกบัวแดงเนี่ย เดี๋ยวป้านกไปส่งให้
ม เคยลุกเคยลานแล้วเป็นไม่ได้ ทหารอากาศองอาจขนองปกป้องฟ้าไทยไต่รงพื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น
ป้านก
ครับผม
ไปส่งโน้ตให้แม่เขาทีเด้อ
ยอมตายเพราะน้ำตาล ยอมตายเพราะน้ำตาล ท่อนแรกร้องไงนะแม่ลืมไปแล้ว
อ้าวไม่ร้องนานเป็นอย่างเงี้ย
จำไม่ท่อนฮุก น้ำตาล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  น้ำตาลใกล้หมดหมดหรือจะอดกินน้ำตาลแต่มัวหลงรสหวานอาจถูกน้ำตาลฆ่า ได้ใจเดียวที่มี จะไม่หนีไปให้ใคร สี่ห้องของหัวใจ ที่ยอมตายเพราะความหวา
แม่นี 200ค่ะขอบคุณนะคะตอนนี้ได้
น ครับผม อะไรนะ เพลงขอจับมือหน่อย
9,400 แล้วนะคะ
อ๋อไม่ใช่ ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอจับมือ
อะไรนะ เงาโศก อะไรนะ สองใจ จากแม่แป๊วใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได ฉันยอม สี่ใจเพราะรักเธอ
สี่ใจเลยเหรอ
สี่ใจไปเลย หลายใจ ขอบคุณครับ
คนละตักเลยลูกคนละข้างหัวเข่าอ่ะ
กล้อง โอเคครับ
แม่ได้ยืนไม่ได้เลย
เงาโศกได้เงาโศกใช่ไหมฮะ ใช่ คุณแม่ใส่แมสอ่านปากไม่ออกเลยครับ
มันตามมานั่งอ่ะนะปามาไลฟ์สดเนี่ย
ใต้เงาโศก
มาเรียกค่าข้าวต้มมัดเร็ว
พี
<laughs> นะปาชอบเด็กอ้วน
่คิดถึง เธอเหมือนใจจะขาดอนาจใจนัก
นะปาชอบเด็กจ้ำม่ำ
พิษแห่งความรัก บีบคั้น ดวงใจ
บีบคั้นอีกแล้วบีบคั้นเนี่ย
เดี๋ยวก็เละหมดหรอก
พี่ยืนใต้เงาต้นโศก โศกเอ้ยซึมเศร้าเหงาไป โศกเหมือนรู้ใจ ของพี
มาลัยสาวบางกะปิก็ขึ้นแล้วนะคะ
่ ครับเอาละ รอวันเธอว่าง ขอเวลา15 นาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง ที่รอเวลา
แม่ยุวดี 200นะคะขอเพลงหลับตาด้วยหนูส่งโน้ตให้นะคะ
รอวันควันตาวางรา จะขอสมัครเป็นแฟนควันตาจะขอสมัครเป็นแฟนควันตามีเวลาให้พี่บ้างไหมและจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม เพลงนี้หยุดไม่ได้ไงเพลงนี้ต้องไปยาว
ใช่
แม
ๆเกียรติห้องเบอร์5ย้ายอยู่เบอร์4ได้ครับ
่ชื่ออะไรนะแม่ชื่ออะไรนะมีสา
มีย้ายห้องด้วย
ย้ายด้วยถ้าเกียรติห้อง
200ค่ะนะปา100ขอบคุณนะคะ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่เพชรบุรี
เอาใจคนเนี้ย
โรงแรมชั้น2เข้าจองที่ห้องเบอร์4หลับตานอนทั่วท้อดี นอนที่นี่2 คืนแล้วเรา ขอบคุณครับ อะไรนี่ครับมีหมดนะครับ อะไรนะเผลอใจรักเผลอใจ
โอ้โห จะได้อ่านโน้ตไหมน่ะ
ไปปอง
<laughs> จะได้อ่านโน้ตไหมนะ <laughs> หน้าเวที
จึง ขีด
เก็บไว้
มน
หน้าเวทีเต็มแล้ว
เสียดายที่เกิดมา
สอนพระราม สอนพระรามด้วย
จน สู้ทน ฟังคำเย้ยมา เสีย ทิ่มแทงในใจ ผลักใสให้ไปไกลตา
แม่สุวรรณี 500 ค่ะ
ข้านี้ก็เพียงดอกหญ้า
ขอบคุณนะคะ
เจ้าดอกฟ้างามเด่นขอบคุณครับ ขอพักยกก่อนนะครับปวดหลังมาก
อ๋อโอ้ย
เขียนจดหมายแป๊บนึงนะฮะ
เคลียร์จดหมายแป๊บหนึ่ง
ความจริงเพลงที่ขอก็ยังมีค้างอยู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวทยอยจัดให้
แม่ดอกบัวแดงครับผมแม่ดอกบัวแดง เออใช่กางเกงหลุดตูดใช่ไหม แม่บัว
แล้ว โบเนี่ยดูแลดีมาก
ดีมากไม่ถามเลยนะเดินมาดึงเลย แม่บัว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  แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอก แหวกแนวแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับดอกไม้ไกวแกว่ง สอนพระรามแม่ค้าตาคมไลฟ์สดว่าว เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไกลจากฉัน เข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอน
คนละเพลงวะ
โอบจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ
มันไปได้ไง
แถมไปเลย
แถมให้นะคะเพลง
พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพ
แม่เนื้อทองนะคะ อ่า
เราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม เรือด่วนวิ่งไปเหมือนหัวใจพี่ ตกหลุมพี่หลง
ตกหลุมตกหลุม
ใจหาย
รักแม่เนื้อนวล
ตกหลุม
โอ้เราก็ไม่ระวัง
แม่ค้าสาวชาวบ้านแพ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ไหลลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไปตัวฉันเป็นมันเบากระดาษเห็นมาสูงก็เลยลำบาก
เรือเข้ามาอะไรเงี้ย
จึงว่าวใจปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ไหลลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป
ผ่านแล้วมั้ง
ผ่านแล้วฮะไปไกลแล้วฮะ ขอบคุณครับเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจังอยากจะกินน้ำไหมล่ะ
สักหน่อยก็ดีครับ
วาวขาดด้วยนะคะ
สักหน่อยนะคะเวิร์กพอยต์
ดึงแรงไปหน่อย
น้ำธรรมดากินได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ
ต้องกินน้ำของ
Work Point พี่ใหญ่เขาเรียกแล้ว
อ๋อ
กินน้ำใต้ศอก
มันจะลำบากไปเพราะคุณกินธรรมดา น้ำเวิร์คพอยต์
ธรรมดาก่อนเดี๋ยวสำลักสำลอก
กิน สำลักอย่างเดียวไม่ต้องสำรอก
<laughs> สำลักแอนสำรอง
น้ำดื่มเวิร์คพอยต์ดื่มแล้วชื่นใจ เดี๋ยวอันนี้ไรอันหรือโจอี้กาน่าเนี่ย
ขอบคุณครับอุ้ยเพลง เพจโปรดลิเกหมอลำนักร้องให้มอบกิตติบัตรนี้แสดงว่าไรอัลกาจบัณฑิตเป็นผู้ได้รับคัดเลือกเดือนมีนาคมอันดับหนึ่งประจำเดือนขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีสืบทอดต่อไปขอบคุณมากครับ
ปรบมือกับไรอันด้วยครับผม
มอบให้ไรอันครั
ครับผม
บครับ
อันเองก็รู้สึกดีอะไรอ่ะ
เกียรติบัตรอะไร
อ๋อฝากไว้เฉยฝากไว้ ให้รางวัลด้วยขอบคุณครับ
พี่ลินนะคะอันนี้พี่ลินนะ
สองคนจะไม่ได้เป็นนักร้องแล้วต่อไปเนี้ย จะเล่นตลกกันแล้ว
โอเคครับตอนแรกเอื่อยๆอยู่ในเริ่มตื่นแล้ว
<laughs> เมื่อกี้ก็มีคนขอเพลงลมจ๋ามาร้องได้ไหม
ลมจ๋าร้องไงครับ
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใคร
อ๋อร้องไม่ได้ครับ
แม่ไม่ต้องฟังแล้วนะอันร้องไม่ได้ครับ
พอขอเพลงอาทิตย์ละวันและขอโทษที่คิดถึงขอบใจจ้ารักหนูนะครับ ผมไม่รู้ ดนตรีต้องเรื่องอะไรครับอาจารย์ผมไม่รู้ ว่าแฟนเขามี เห็นงามโสภีผมนี้ก็เลยชอบเขา ผมไม่รู้เพราะว่า หูเบา เขา บอกว่าเขาชอบผมคนนี้ อาทิตย์ละวันฉันรักเธอเหลือใจจะหา ฉันจึงไม่ถาม มันเหนื่อยนะวันนี้เริ่มเหนื่อย กระดาษใบนี้เดี๋ยวจะพยายามอ่านนะครับเละเป็นอะไรสักอย่างเลย
ใบนิดเนี่ย ทำไมหลายเพลงจังเลย แบบเขียนได้เยอะมากเลยนะเก่งจริงๆ
จดหมายใส่น้ำหอมยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด นะไม่งั้นฉันจะไม่ยอม ขยันเขียนซะด้วย
อันนั้นเกือบจบเพลงแล้วนะ
เกือบจบเพลงแล้วนะ
ใช่ เมื่อกี้สิริโชคขอเพลงแม่ห้าง
แม่ห้าง ตายแล้วแม่ห้างต้องขอกราบประทานอภัยด้วยครับผมฟังยอดรักทั้งวันเลยครับ
ดู
อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้อ๋อ จดหมายท่อนฮุกท่อนฮุกพับใส่ซองพร้อมใส่น้ำหอมชื่นใจ ถ้าเปิดหานตอนไหนจดหมายฉันจะได้หอม
ชื่นใจชื่นใจ
ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด
เศร้าอีกแล้ว
ไม่งั้นฉันจะไม่ยอม
เดี๋ยวอันนี้ร้องเพลงหรือคุยกับใครเนี่ย
ลำพึงลำพัน
เดี๋ยว
นะครับร้องเพลงบ้างดีกว่าครับ
อาจารย์
สาวนาสั่งแฟนครับ